สวัสดีตอนเย็นนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับ วันนี้วัน จันทร์เนาะนะครับ ก็พามาดูนะครับ เจ้าสาทองคำนะครับ ร่างกายยังฟิตยังเปี้ยอยู่นะครับผม ก็ปีนี้นะครับถ่ายขนนะครับ ใกล้เต็มแล้วครับเหลืออีกปีกอีก2เส้นนะครับ เต็มแล้วนะครับผม ถ่ายขนมาปีนี้สวยมากนะครับ หล่อสมชื่อเจ้าสาทองคำนะครับ สีทองสวยนะครับ ผมสาทองคำนะครับ ก็ วันนี้มาดูนะครับ หน้าแดงปัดนะครับ นี่คือไก่ผสมนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ เป็นไก่ที่ หล่ออีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมสำหรับ ที่ซุ้มเรานะครับ ผมกุดโง้งเมืองพลนะครับ โอ้ผมเอาตรงๆนะ เห็นลูกเขาเตะแต่ละตัวนี่ประทับใจที่สุดเลยนะครับผม เป็นไก่ค่อนข้างตีเข้าโซโล่ ลูกสาวทองคำเป็นไก่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผม แล้วก็เป็นสีหลอกตานะครับผมเป็นพม่านะครับ สีพม่านะครับผมแล้วก็ ปีนี้นะครับผมเขาถ่ายขนออกมาหัวเขาจะจุกแบบชัดเจนมากเลยนะครับ ปีนี้หัวโชว์หัวจุกแบบชัดเจนจัดนะครับผม ก็ลูกก็จะ หัวจุกด้วยนะครับผม ใครชอบนะครับ ปลาก๋อยนะครับผม ก๋อยง่อนนะครับผมสีสาหัวจุกนะครับผม แบบนี้นะครับผมแบบที่เราพัฒนาอยู่นะครับผม ก็ ทักมานะครับผมแต่ตอนนี้ลูกยังไม่มีนะครับวันนี้ ให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าแม่ไก่กำลังกกอยู่หลายแม่อยู่นะครับผมก็รอนิดนึงนะครับผมสำหรับ ใครที่ชื่นชอบนะครับผม ปลาก๋อยนะครับปล่อยง่อน สีสาหัวจุกนะครับ แต่ว่าถ้าบางตัวที่แม่เขาสีดำนะครับผมก็จะออกเป็นสีสาเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแม่สีแดงส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เอามาโชว์ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ อันนี้ลูกนะครับ อันนี้ลูกนะครับ อันนี้แม่จะเป็นสายสามเอี่ยวนะครับผมก็ผมขอเก็บไปเช็คนะครับพี่ๆเหลือกับเขาอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็ ผมรอยตัวนี้น่าจะอยู่27 28นะครับผมถ้าว่า นะครับ สวยนะครับอันนี้คือลูกเขานะครับดูนะครับพ่อกับลูกนะครับ หล่อเหมือนกันนะครับ ถ้าเตะ เหมือนตอนที่เห็นตอนเด็กนะครับ ก็พัฒนาสบายเลยนะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่ส่งข่าวมาในเรื่องของลูกสาวทองคำนะครับผม ที่เห็นเตะแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่แจ้งข้อมูลเข้ามาที่ว่าค่าตัวของลูกเขานะครับผม มีคนให้10,000นะครับผมแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่แจ้งข่าวนะครับผมเพราะว่า พี่ๆเอาไปแล้วนะครับไม่แจ้งข่าวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่ๆคนไหนแจ้งข่าวมาก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผม แจ้งข่าวมาแล้วก็พัฒนาง่ายขึ้นนะครับผมว่าจะเป็นไปในทางทิศแบบไหนนะครับผมเพื่อจะมาแบ่งพี่ๆนะครับผมพี่ๆเอาไปใช้งานนะครับผมใช้ได้จริงนะครับผมชนสนาม จริงนะครับผมนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจนะครับผม อันนี้ลูกชายนะครับรอนะครับ อุ้มไปแบบนี้เขาคงไม่ถามว่า เป็นเชิงหรอกเนาะสีแบบนี้ <laughs> นะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับก็ เขาอาจจะมองเราที่กระบาลเนาะกระบาลอาจจะแบบใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะมองเป็นเชิงได้นะครับผม แต่ว่าผมก็มองว่าเขาไม่กลัวนะครับผมเท่ากับสีเขียวสีประดู่สีด่างอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนั้นมันจะโชว์เป็นเชิงเป็นก๋อยชัดเจนนะครับ แต่พวกนี้มันก็ยังเป็นแบบ เป็นลูกผสมนะครับลูกผสม เขาก็หาคู่ง่ายขึ้นหน่อยนะครับผม แต่ว่าผมเอาพวกเขียวพวกดูไปผมก็ได้คู่นะ <laughs> นะครับผมนะครับก็ลูกชายสุดที่รักของเจ้าสาทองคำนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นสุดที่รักของผมเลยนะครับก็ ต้องมาดูกันนะครับ ก็อดใจรอนะครับผมก็อดใจรอครับพี่น่าจะสงกรานต์นะครับ สงกรานต์น่าจะได้เห็นนะครับผมอีก3เดือนครับพี่นะครับ ตอนนี้อยู่5เดือนกว่าๆน่าจะใกล้เข้า6เดือนละนะครับ5เดือนกว่าๆ6เดือนนะครับผมก็รออีกนะครับเรารอได้มา7 8 5 6เดือนแล้วนะครับอีก3เดือนทำไมเราจะรอไม่ได้นะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ยิ่งไก่ใครที่ติดไปทางง่อนหน่อยนะครับยิ่งไม่ต้องรีบเลยนะครับเพราะว่าเขาจะ ชัวร์เก่งเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณ11เดือนนะครับผม11เดือนลูกแซมเนี่ยยิ่งลูกแซมนะครับโอ้ยเก่งนะครับถ้าไก่ที่ติดง่อนเยอะๆนะครับ อย่างเจ้าสานะครับ ก็ อันนี้นะครับ ไก่ไม่ได้กินอะไรนะครับ กินผมให้บำรุงแค่ยาสมุนไพรของผมแค่นั้นเองนะครับ ให้กินนะครับ ก็ สดนะครับ สดดีมากนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ดูหน้าตาดูแดงเป็ดนะครับ เลี้ยงด้วยสมุนไพรบำรุงเถื่อนไก่ชนแค่นั้นนะครับ ของตัวเองใช้เองเลี้ยงเองนะครับทำเอง นะครับ ก็ วันนี้ก็เหมือนอารมณ์ดี <laughs> ก็เลยพาเอามาให้พี่ๆดูนะครับ ปีนี้สาทองคำสวยจริงๆครับ สวยมากนะครับ เป็นไก่สีสาทองชัดเจนมากนะครับ สีสาทองเลยนะครับผม สมชื่อเลยนะครับ ปีที่แล้วยังไม่ทองขนาดนี้ ปีนี้ชัดมากนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ให้คุณสำหรับผมนะครับ เป็นไก่ให้คุณสำหรับผมนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ที่เอาเขามาอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้ยมาอยู่ด้วยกันตอน6 เดือนพี่ๆเลยหน้าก็ซีดโทรมผมกลัวแต่จะไม่รอดอยู่ นะครับ ก็รักษาเขานะครับ จนเขารอดนะครับ ก็เขาก็ให้คุณนะครับ จ่ายลูกดีนะครับ โอ้โซโล่โซโล่แทบจะทุกแม่เลยพี่นะครับ อาจจะเป็น แม่ไก่ของผมมันพื้นเพมันโซโล่ด้วยแหละนะครับ มันก็เลยแบบ จ่ายลูกค่อนข้างไปทางโซโล่นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่พามาชมเจ้าสาทองคำนะครับ เจ้าสาทองคำ เป็น ก๋อยง่อนสีสาหัวจุกที่รอยใหญ่นะครับ ซึ่ง เราจะไม่ค่อยเจอนะครับ ผมเราส่วนมากเราเจอ23 24นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่3 โล 3ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะเลี้ยงออกชนด้วยไม่ไหวนะครับรอยเยอะเกินนะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ที่ พี่ๆคนไหนนะครับ ผมที่ไก่รอยเล็กนะครับ ก็สามารถเอาลูกสาวเขาหรือว่าลูก ตัวผู้นะครับ ไปทำสายนะครับผม ผมขายนะครับ แบ่งยังไงนะครับ มีพี่ๆถามนะครับ แบ่งยังไงนะครับ ลูกสาทองคำนะครับ ลูกสาทองคำผมแบ่งยกคอกน่าจะเป็น ตัวละ500นะครับ ผมไม่รวมส่งครับพี่ นะครับส่วนมากได้กี่ตัวนะครับ ที่พี่ๆถามก็ประมาณ5 6 7ประมาณนี้ครับ พี่ไม่เกินนี้แล้วครับพี่ เพราะว่าผม ตัวนี้เนาะผมบอกเลยผมผสมเทียมเอานะครับ อาจจะแบบพี่ๆมองว่าผสมเทียมมันได้ตีไหมไม่ต้องห่วงครับ ได้ตีครับ ผมผสมไก่ผสมเทียมมานานมากแล้วนะครับ หนึ่งเลยเพราะไก่ไม่โทรมด้วยนะครับ แต่ว่าของผมมันจะเป็นล็อกแบบ ไม่ได้แบบ 100% ไม่ได้มาตรฐานแบบมากมายนะครับ แต่ว่าแยกแม่ได้ชัดเจนมากนะครับผม ก็ยังไงนะครับก็ขอนะครับฝากติดตามนะครับผม ซุ้มกุดโง้งเมืองพลนะครับผมซุ้มกุดโง้งเมืองพลไว้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะนะครับผม ฝากติดตามนะครับผมในเรื่องของลูกเจ้าสาทองคำตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับพี่ๆนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ